ล่าสุดครับคุณผู้ฟัง เขมรไม่ได้หลับไม่ได้นอน โอ้โห โดนชาวบ้านไทยป่วนหนักทั้งคืน เปิดเสียงผีหลอนเขมร เปิดเพลงให้เขมรฟัง ชาวบ้านจัดเต็มครับ และเมื่อวานนี้ทางด้านกองทัพภาคที่ 1 หลังจากเส้นตายผ่านไป เดินเครื่องขับไล่เขมรบ้านหนองจานเป็นที่เรียบร้อย แต่ต้องบอกก่อนว่าเป็นยุทธวิธีที่ค่อยเป็นค่อยไป แต่ได้เรื่องอยู่นะครับ ทั้งผลักดันและนำ IOT ลงพื้นที่เป็นพยาน ทำควบคู่ไปพร้อมกัน ผมว่าโอเคครับ ขอมาเริ่มที่เมื่อคืนนี้ก่อนเลยครับ คืนวันที่ 10 ตุลาถึงเช้าวันที่ 11 ตุลา ฝ่ายเราจัดหนักจัดเต็มด้วยสงครามป่วนเขมรก่อนเลย
ดุเดือดค่ะ
ใช่แล้วครับ มีการใช้รถกระจายเสียงหรือรถแห่ใช้แล้วนี่นะครับ ไปจอดอยู่แถวๆชายแดน แล้วก็เปิดลำโพงอัดใส่ฝั่งเขมรแบบเต็มเหนียวเลย ไม่ใช่เพลงหมอลำซิ่ง แต่เป็นซาวด์สยองขวัญแบบจัดเต็ม ทั้งเสียงโหยหวนเหมือนเสียงผี เสียงหมาหอน แล้วก็มีเสียงเพลงหลอนๆสลับกันไปตลอดทั้งคืนครับ เริ่มตั้งแต่ช่วงประมาณ 5 ทุ่มของคืนวันที่ 9 ตุลาคมเลย มีเพจของฝั่งเขมรเริ่มโพสต์ว่า มีรายงานว่าฝ่ายไทยได้เปิดเสียงผีดังมาจากลำโพง ทำให้ชาวบ้านหวาดกลัวจนไม่สามารถพักผ่อนได้ ที่บ้านไพรจันทร์ ตำบลโอไบชน อำเภอโอชรอฟ แล้วพอเข้าสู่ช่วงตี 1 ของวันที่ 10 ตุลาคม ก็ยังเปิดอยู่แบบนั้นทั้งคืนเลย มีการโพสต์กันในบอร์ดเลยว่าทั้งคืนเปิดซาวด์ผีปั่นเขมรจนไม่ได้นอน เดี๋ยวเราลองไปฟังบางช่วงบางตอนกันครับ
อือหือ แล้วชาวบ้านเขมรเป็นไงกันบ้างคะ
ปั่นป่วนกันทั้งหมู่บ้านเลยครับ พอถึงเวลาประมาณตี 2 18 นาที ก็มีสาวเขมรคนหนึ่งที่อยู่ในชุมชนบ้านเปรยจันทร์ ซึ่งก็คือฝั่งตรงข้ามบ้านหนองจานของเรา อัดคลิประบายความอัดอั้น บอกว่าคนเขมรไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันทั้งหมู่บ้าน แล้วก็ถามฝั่งไทยว่าทำเพื่ออะไร ต้องการอะไร แล้วพอถึงช่วงตี 3 คราวนี้ทหารเขมรโพสต์คลิปว่า พวกเสียมกำลังทำบาป ยุทธวิธีการรบแบบใหม่ของพวกมัน เปิดเสียงผีกลั่นแกล้งชาวบ้านในชุมชนจกเจยและเปรยจันทร์จนไม่ได้หลับนอน เสียงแบบนี้หลอนมาก ชาวบ้านเริ่มวิตกและไม่ชอบเสียงผี นี่แหละครับ ทำเอาเขมรเนี่ยประสาทเสียกันไปทั้งบาง
จริงเลยค่ะ
แล้วมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ ไทยเราจัดเต็มให้เลย พอถึงตอนเช้าวันที่ 10 ตุลาคม กองทัพไทยเราก็เริ่มปฏิบัติการที่เป็นรูปธรรมมากขึ้น กองทัพภาคที่ 1 สรุปออกมาว่า สถานการณ์จะแบ่งเป็น 2 พื้นที่หลักๆ คือที่บ้านหนองจานกับที่บ้านหนองหญ้าแก้ว
ค่ะ
เริ่มที่บ้านหนองจานก่อนครับ ในฝั่งไทยเรานี่คึกคักมาก มีมวลชนกลุ่มพ่อค้าแม่ค้า และก็พี่น้องสื่อมวลชนมารวมตัวกันประมาณ 200 คน เพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ในการปกป้องอธิปไตยของชาติ ส่วนฝั่งตรงข้ามที่เป็นฝั่งเขมร ก็มีชาวเขมรเข้ามาสมทบในพื้นที่เหมือนกัน ซึ่งทางหน่วยทหารของเราก็ได้จัดกำลังเฝ้าระวังป้องกันในพื้นที่ตอนในของเราไว้อย่างแน่นหนา
แล้วที่บ้านหนองหญ้าแก้วล่ะคะ
ที่บ้านหนองหญ้าแก้วเนี่ยแหละครับ คือจุดปฏิบัติการสำคัญเลย ฝั่งไทยของเราก็มีมวลชนอยู่จำนวนหนึ่ง แต่ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไร แต่ในฝั่งตรงข้ามที่เป็นหมู่บ้านไพรจันทร์ของเขมร มีความเคลื่อนไหวของประชาชนและก็ผู้สื่อข่าวของเขาประมาณ 100 คนมารวมตัวกันอยู่แถวๆรั้วลวดหนาม แล้วก็กระจายตัวอยู่รอบๆหมู่บ้าน โดยมีทหารตำรวจเขมรคอยอำนวยความสะดวกให้ แต่ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ครับ ปฏิบัติการสำคัญของหน่วยทหารไทยเราก็คือเราได้จัดกำลังกองร้อยควบคุมฝูงชน หรือ คฝ. 1 กองร้อย เข้าไปควบคุมและรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ และได้จัดชุดตรวจสอบวัตถุระเบิดหรือ EOD 4 ชุดพร้อมอุปกรณ์ครบมือ และยังมีรถถากถางหุ้มเกราะ D5 เข้าไปตรวจสอบและค้นหาวัตถุระเบิด ที่คาดว่าอาจจะยังตกค้างอยู่ในพื้นที่บริเวณบ้านหนองหญ้าแก้ว
โอ้โห ส่งรถเคลียร์พื้นที่เลยนะคะ
ถูกครับ เราไม่ได้ส่งกำลังทหารเข้าไปประจันหน้า แต่เราเข้าไปในฐานะผู้ปฏิบัติการด้านมนุษยธรรม เป้าหมายคือการเคลียร์พื้นที่ให้ได้พื้นที่ปลอดภัยจำนวน 38,256 ตารางเมตร พื้นที่ตรงนั้นเป็นของไทย เรามีสิทธิ์ที่จะเข้าไปทำให้มันปลอดภัยสำหรับทุกคน และหากในระหว่างปฏิบัติการ เราเจอระเบิดที่เขมรแอบมาวางไว้ใหม่ เราก็มีความชอบธรรมเต็มที่ในการตอบโต้ เราก็รุกคืบไปทีละนิดอย่างรอบคอบ ค่อยๆ เคลียร์พื้นที่แล้วยึดคืนกลับมาครับ
แม่ทัพภาค 1 คนใหม่นี่เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะคะ
ใช่แล้วครับ ท่านพลโทวรยศ เหลืองสุวรรณ หรือแม่ทัพไก่ก็ลงพื้นที่ไปประจำการอยู่ที่ชายแดนจังหวัดสระแก้วด้วยตัวเองเลย เพื่อติดตามปฏิบัติการและรับมือกับสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ต้องบอกเลยว่าการเลือกแม่ทัพไก่มาเป็นแม่ทัพภาคที่ 1 ในช่วงเวลานี้ มันเป็นการวางตัวคนถูกต้องกับภารกิจนี้ที่สุด เพราะท่านเป็นนายทหารสายตรงจากบูรพาพยัคฆ์ เติบโตมาจากกรมทหารราบที่ 12 รักษาพระองค์ที่สระแก้ว คือรับราชการอยู่ในพื้นที่จังหวัดสระแก้วมาเป็นสิบๆ ปี รู้จักทุกซอกทุกมุมของชายแดนด้านนี้ ประสบการณ์ก็โชกโชน การที่ท่านลงไปบัญชาการด้วยตัวเองแบบนี้เนี่ยมั่นใจได้เลยครับว่าทุกอย่างจะเด็ดขาดและรอบคอบที่สุด
ดีเลยค่ะ แล้วการที่เราส่งหน่วย EOD เข้าไปแบบนั้น ฝ่ายเขมรมีท่าทีคัดค้านอะไรบ้างไหมคะ
มีแน่นอนครับ ฝ่ายเขมรก็พยายามจะโวยวายเหมือนเดิม มีการส่งหนังสือมาคัดค้าน บอกว่าการกระทำของเราขัดต่อข้อตกลง GBC แต่ไทยเราก็ไม่สนครับ เรายืนยันว่าเราปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่อธิปไตยของเราเอง และเพื่อเป็นการยืนยันความโปร่งใสของเราให้ประชาคมโลกได้เห็น เราได้มีการเชิญแขกคนสำคัญมาเป็นสักขีพยานด้วย คือคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวประจำประเทศไทยหรือ IOT Thailand
อ๋อ
ในวันศุกร์ที่ 10 ตุลาคมปี 2568 เนี่ย ทางกองบัญชาการกองทัพไทย โดยกรมข่าวทหาร ได้นำคณะ IoT Thailand นี้ลงพื้นที่ชายแดนจังหวัดสระแก้ว โดยมีพลตรีเบญจพล เดชาตวงศ์ ณ อยุธยา ผู้บัญชาการกองกำลังบูรพา และพันเอกพิชยุทธ ตมน พรหมโท รองเสนาธิการกองทัพภาคที่ 1 ให้การต้อนรับ หัวหน้าคณะผู้สังเกตการณ์ในครั้งนี้คือพลจัตวาซัมซูล วิซาน บินมูซา เป็นผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารมาเลเซียประจำกรุงเทพ ส่วนฝ่ายกองทัพไทยของเรานำโดยพลตรีกันบุญชัย รองจากกรมข่าวทหาร
อือหือ มาแบบจัดเต็มเลยนะคะ
ใช่แล้วครับ ทางไทยเราก็พาไปดูทุกซอกทุกมุมเลย เพื่อให้เขาเห็นภาพรวมของปัญหาทั้งหมด เริ่มจากการรับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา จากนั้นก็พาไปดูพื้นที่จริง เริ่มที่บ้านวังมนอำเภออรัญญประเทศ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีปัญหาการลักลอบข้ามแดนเข้ามาในไทยบ่อย จากนั้นก็เดินทางไปที่บ้านหนองจาน เพื่อให้เขาได้สังเกตการณ์การสร้างถนนและติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างในพื้นที่ไทยเรา แล้วก็ไปต่อกันที่ไฮไลท์สำคัญเลยครับ คือบริเวณบ้านหนองยาแก้วอำเภอโคกสูง ที่ได้มีปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่คาดว่าตกค้างในพื้นที่ปฏิบัติการฝั่งไทยของเรา โดยหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมที่ 1 หรือนปท1เป็นผู้ดำเนินการ
ค่ะ
ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ เรายังพาไปดูพื้นที่บริเวณหลักเขตแดนที่ 36 ที่บ้านตาพระยาอำเภอตาพระยาด้วย เพื่อให้เขารับทราบถึงการละเมิด MOU 43 ของเขมร กรณีที่ชาวเขมรบุกรุกเข้ามาในพื้นที่อธิปไตยของไทย มาสร้างที่อยู่อาศัยและทำมาหากิน คณะ IoT นี้ได้เห็นหลักฐานกันแบบจัดเต็มแน่นอน มาปิดท้ายกันด้วยเรื่องที่ต้องบอกว่าสำคัญและทำให้อำนาจอุนเซนนี่สั่นคลอนได้เลยครับ กับการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์และขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ใช้ฝั่งปอยเปตเป็นฐาน
ไทยเราก็แสดงความโปร่งใสอย่างเต็มที่เลยนะคะ แล้วผลตอบรับจากคณะผู้สังเกตการณ์เป็นยังไงบ้างคะ
ผลลัพธ์ออกมาดีเยี่ยมเลยครับ หลังจากที่ได้เห็นทุกอย่างด้วยตาตัวเอง คณะ IoT ได้ชื่นชม ความโปร่งใส และความร่วมมือของฝ่ายไทยเป็นอย่างมาก พร้อมกับย้ำถึงความสำคัญของการรักษาสันติภาพ ความไว้วางใจ และการฟื้นฟูความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างไทยกับกัมพูชา ให้กลับมาเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน ไทยเรานี่เดินเกมการทูตแบบเหนือชั้นเลยครับ ให้โลกได้เห็นว่าเราทำทุกอย่างตามหลักการและกฎเกณฑ์ มีความโปร่งใสตรวจสอบได้ ซึ่งมันทำให้ข้อกล่าวหาต่างๆของเขมรที่พยายามจะป่าวประกาศว่าไทยเรารุกรานเขาเนี่ยมันฟังไม่ขึ้นเลย
นั่นน่ะสิคะ แล้วในเมื่อไทยเรามีหลักฐานชัดเจนขนาดนี้ ทางฝั่งสื่อเขมรเขารายงานข่าวกันยังไงบ้างคะ
ก็ตามสเต็ปเขมรเลยครับสื่อของเขมรเนี่ยรายงานข่าวบิดเบือนความจริงไปเลย บอกว่าในวันที่ 10 ตุลาคมเนี่ยพอถึงเวลาประมาณ 5 โมงเย็นกองทัพไทยทั้งเครื่องจักรกลและกองกำลังได้ถอนออกไปแล้ว แต่เขาก็บอกว่ายังต้องติดตามต่อไปว่าจะมีการรุกล้ำเกิดขึ้นอีกหรือไม่จากฝ่ายไทย เขาบอกว่าเพราะที่ผ่านมาฝ่ายไทยไม่เคยยุติความพยายามของตนเองเลย คือยังคงมีกิจกรรมที่อุกอาจซ้ำแล้วซ้ำเล่าคือการละเมิดและลุกล้ำอธิปไตยของเขมร
อือหือ ทั้งๆที่เราเข้าไปเก็บกู้ทุ่นระเบิดเนี่ยนะคะ
ใช่แล้วครับ เขาใช้คำแรงๆ เพื่อสร้างเรื่องเล่าของตัวเอง กล่าวหาว่าเราละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ บอกว่าไทยไม่เคยให้ความใส่ใจข้อตกลงที่ได้มีการหารือหรือตกลงกันไว้เลย ไม่สนใจประชาคมระหว่างประเทศ หรือผู้นำโลกจำนวนมากที่พยายาม ต้องการให้ทั้งสองประเทศ แก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธี แต่ฝ่ายเราไม่เคยเลือกแนวทางสันติวิธีหรือสันติภาพเลย อย่ามากล่าวหาไทยเราอีกครับว่า ใช้กำลังเพื่อเปลี่ยนแปลงแนวเขตแดนเข้ามายังเขมร ซึ่งเขมรยึดมั่นในจุดยืนที่ชัดเจนมาโดยตลอด คือการรักสันติภาพและการเคารพกฎหมายระหว่างประเทศ
แหม
ช่างกล้านะคะ ทั้งที่ความจริงก็ฟ้องอยู่
ใช่ที่สุดครับ การสื่อสารของเขมรนี่มันเป็นการปลุกปั่นให้คนของเขาเกลียดชังไทยเราชัดๆ พยายามสร้างเรื่องว่าตนเองเป็นฝ่ายรักสันติที่ถูกไทยเรารังแก แต่การกระทำของเขมรมันสวนทางกับคำพูดทั้งหมดเลยครับ ที่ผ่านมาฝ่ายเขมรละเมิดข้อตกลงใน MOU ปี 2543 มาแล้วกว่า 500 ครั้งอ่ะ เรายื่นประท้วงไปไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง แต่ก็ไม่เคยได้รับการแก้ไข แล้วพอเราจะเข้าไปจัดการพื้นที่ของเราให้เรียบร้อย เขากลับมาโวยวายว่าไทยเราเป็นฝ่ายรุกราน มันย้อนแย้งสิ้นดี
จริงค่ะ
แล้วที่สำคัญคือเรามีหลักฐานเด็ดที่เขมรนี่ดิ้นไม่หลุดแน่ครับ มันคือเอกสารการสำรวจร่วมกันเมื่อปี 2559 เป็นแผนผังสนามที่แสดงตำแหน่งของหลักเขตแดนที่ 42 และ 43 ซึ่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเขมรเนี่ยก็ลงนามรับรองในเอกสารนั้นด้วย ซึ่งถ้าลากเส้นตามหลักเขตที่ยอมรับร่วมกันนั้น หมู่บ้านเปรจันหรือที่คนไทยเรียกว่าบ้านหนองย่าแก้วเนี่ยมันอยู่ในเขตอธิปไตยของไทยอย่างชัดเจน แต่พอมาวันนี้เขมรกลับบอกว่า เอกสารนั้นไม่ใช่เอกสารกำหนดเขตแดน เป็นแค่บันทึกการตรวจสอบตำแหน่งเสาเฉยๆ แล้วก็กล่าวหาว่าเราบิดเบือนเอกสารเพื่ออ้างสิทธิ์ โอ้โห กล้าสร้างเรื่องแหกตาชาวโลกขนาดนี้ ไทยเราจะไว้วางใจในการเจรจาต่อไปได้ยังไงครับ
ซับซ้อนจริง ๆ ค่ะ ไหนจะปัญหาเขตแดนและยังมีเรื่องการเมืองและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเข้ามาเกี่ยวอีก
ถูกต้องเลยครับ ปัญหาจริง ๆ มันลึกกว่าเรื่องแผนที่หรือหลักเขตแดนไปมาก โดยเฉพาะหลังจากเหตุการณ์คลิปเสียงโทรศัพท์ระหว่างอุ๊งอิ๊งกับฮุนเซนหลุดออกมาเมื่อเดือนมิถุนายนปี 2568 นะ มันก็ได้ทำลายความไว้วางใจระหว่างสองประเทศจนหมดสิ้น การที่อุ๊งอิ๊งพูดนอบน้อม และยังไปวิพากษ์วิจารณ์ผู้บัญชาการทหารระดับสูงของไทยให้ฮุนเซนฟังอีก มันก็ทำให้การเมืองไทยเราเนี่ยปั่นป่วนเลย การกระทำของฮุนเซนในครั้งนั้นเนี่ยมันแทรกแซงการเมืองภายในของไทยอย่างชัดเจนครับ และมันเปลี่ยนความขัดแย้งชายแดนให้กลายเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีและความขัดแย้งส่วนตัวระหว่างตระกูลการเมืองไปแล้ว
ค่ะ
ดังนั้นการที่เราเห็นกองทัพทั้งแข็งกร้าวและเด็ดขาดในครั้งนี้ มันก็ไม่ใช่แค่กำลาบเขมรเท่านั้นครับ แต่มันยังช่วยย้ำกับคนในประเทศด้วยว่า ยามที่การเมืองอ่อนแอ กองทัพก็จะเป็นสถาบันหลักที่เข้มแข็ง และพร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยของชาติอย่างเต็มที่ กดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันละมิน สวัสดีครับ